สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูกฎเช่นเคยนะลูก วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของพยัญชนะไทย มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะลูกตั้งแต่ กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะลูก ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละคัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก เป็นไงบ้างลูก มันฝึกทบทวนบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็คล่อง สำหรับวันนี้คุณครูกฎก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ